อ่ะต่อไปข้อหกนะครับ ข้อหกนี้บอกว่าเรื่องของเลขยกกำลังนะครับ ให้ที่เป็นหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวนะอ่านโจทย์ก่อนแล้วขีดเส้นใต้กันว่าผลบวกของ x ทุกค่าที่เป็นคำตอบของตัวนี้อ่ะขีดเส้นใต้เดี๋ยวเราจะมาบวกกันนะครับตอนจบ เดี๋ยวดูซิว่าก้อนนี้เป็นหนึ่งเมื่อไหร่ครับ เมื่อ a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งแต่มีเงื่อนไขนะ a ต้องไม่ใช่ศูนย์อันนี้ต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวังเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดที่ให้เป็นการบ้านนะครับ อาจจะไม่ได้ออกมาเป็นชุดแบบนี้ หรือหนึ่งกำลัง b เท่ากับหนึ่ง b ต้องเป็นจำนวนจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ สามลบหนึ่งกำลัง b ได้หนึ่ง b ต้องเป็นจำนวนคู่นะครับจำนวนเต็มและเป็นจำนวนคู่นะครับเออก็คือแยกสามกรณีนะ กรณีที่หนึ่ง a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งและ a ต้องไม่ใช่ศูนย์นะ เพราะศูนย์กำลังศูนย์มันเป็นรูปแบบที่ไม่กำหนดหรือไม่นิยามนั่นเองนะครับ ก็แสดงว่าตัวข้างบนนี่เป็นศูนย์นะครับ ตัวข้างบนนี่ตัวตัวตัว b นะครับเป็นศูนย์ก็แยกตัวประกอบปั๊บได้ x ลบหกหรือ x เท่ากับสามเพราะครูยังไม่เช็คไม่ตรวจสอบคำตอบไง ตรวจยังไงล่ะครูจริงๆตรวจก็คือไปแทนในตัวนี้ก็ได้ หรือใครจะตรวจแบบเงื่อนไขง่ายๆ คือ a ต้องไม่ใช่ศูนย์นะ แค่นี้เองครับ คือ a ไม่ใช่ศูนย์หรือใครขยันหน่อยก็ไปตรวจจากคำตอบเลยว่าเป็นหนึ่งจริงหรือเปล่านะครับ คือ x เป็นลบหกแล้วค่า a เป็นอะไร ค่า a คือฐานนะลูกนะ เอาตัวนี้คือแค่ไม่เป็นศูนย์อ่ะไม่ต้องคำนวณบวกบวกหรอกเห็นไหมครูบวกไม่ครบด้วย มันไม่ใช่ศูนย์ก็ผ่านไปเลย ใช้ได้ ตัวนี้ไม่ใช่ศูนย์ก็ผ่านไปได้ใช้ได้ครับงั้นได้ทั้งคู่กูใช้คำว่าและเก็บไว้แล้วหนึ่งกรณีได้สองตัว ต่อไปหนึ่งกำลัง b เท่ากับศูนย์ b ต้องเป็นจำนวนจริงนะหนึ่งกำลัง b แสดงว่าตัวฐานต้องเป็นเลขหนึ่งตัวนี้นะครับ ต้องเป็นเลขหนึ่งอ่าเป็นเลขหนึ่งย้ายหนึ่งมาลบเป็นสามเก้าได้สามกับสิบสามการตรวจสอบเด็กๆก็สามารถเอาไปตรวจสอบโดยการแทนลงไปในสมการเลย หรือเอาแค่เงื่อนไขง่ายๆของเราคือ b ต้องเป็นจำนวนจริงก็ได้เออก็ x เท่ากับสามอ่ะ b เป็นจำนวนจริงแหละเพราะมันเป็นจำนวนที่บวกๆลบๆกันเฉยๆแล้วก็สิบสามก็เหมือนกันก็ใช้คำว่าและนะครับได้อีกอันนึงและสุดท้ายลบหนึ่งกำลัง b เท่ากับหนึ่ง b เป็นจำนวนคู่จำนวนเต็มคู่นะครับไอย่อเนี่ยก็ตัว a เนาะตัวฐานนะเป็นลบหนึ่งนะครับย้ายมาเป็นสี่สิบเอ็ดอ่ะแยกหาค่า x หน่อยมันไม่ใช่ <laughs> จำนวนคู่อยู่แล้วแหละคือถ้าเราไปบวกลบคูณหารค่า b หน่อยหนึ่งก็ก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่จำนวนเต็มคู่ทั้งคู่เลยก็ใช้ไม่ได้ทั้งคู่ดังนั้นสรุปเลยทั้งสามกรณีเนี่ยได้เอ้ยทั้งสามกรณีนี่ได้แค่สามตัวนี้นะสามตัวนี้มาบวกกันได้เท่านี้นะครับมีคนถามว่า x สองค่านี้เอามาบวกสองรอบไหมไม่ต้องนะครับเพราะว่า x ก็คือจำนวนจริงค่าเดียวกันนั่นเองนะครับก็ได้เท่านี้มีสามจำนวนนั่นเอง